เพราะเดี๋ยวมันจะติดคุกกันหมดตั้งแต่ทวีสอดส่องเรื่อยลงมาเรื่อยนะอธิบดีราชทัณฑ์ผู้บัญชาการเรือนจำผู้แพทย์ใหญ่ตำรวจอะไรเดี๋ยวมันจะติดคุกกัน ผมมีเอกสาร2ชุดนะที่ไปพบคุณทักษิณนะก็จะแจก ทีละชุดเดี๋ยวท่านจะสับสนนะครับ ชุดแรกก็เมื่อเดือนพฤศจิกานะครับท่านจะมาที่ไลน์แต่ผมขออนุญาตปิดชื่อปิดโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์อะไรต่ออะไรหน่อยนะครับ อันนี้คนติดต่อมาว่าท่านครับขออนุญาตโทรหาสะดวกไหมครับแล้วก็มีไลน์เข้ามาท่านดูตามนะกรณีท่านเสรีช่วงเย็นๆหลัง5 โมงสัปดาห์หน้าท่านสะดวกวันอังคารวันศุกร์ค่ะขอบคุณค่ะแม้ว่าทางนั้นตอบมานะครับว่าท่านสะดวกวันอังคารกับวันพุธท่านก็คือท่านทักษิณนะสะดวกวันอังคารวันพุธ นะกรณีที่ท่านเรียนเมื่อวานครับ ผมก็ตอบไปอังคาร14ครับไอ้นั่นก็ตอบครับผม รุ่งขึ้น12นะครับ12คิวท่านเสรีวันที่14เวลา 17 นาฬิกาค่ะขอบคุณค่ะใกล้เวลาผมจะไปรอท่านที่โรงพยาบาลครับหน้าต่อไปนะครับวันอังคารขอเลื่อนเวลาเป็น 17 นาฬิกาค่ะขอบคุณค่ะ ครับผมก็ถามว่าการไปเยี่ยมใครเยี่ยมคนป่วยคนไข้เนี่ย จะต้องเอาอะไรจะไปเยี่ยมบ้างไหมนะครับ ครับควรจะมีอะไรไปเยี่ยมไหมครับไม่ต้องหรอกครับ นะเพราะที่นั่นมันเยอะแยะแล้วนะ ก็ต้องบอกไม่ต้องโอเคผมบอกครับนะครับ แล้วพอถึงวันที่14ใช่ไหม วันที่14แผ่นสุดท้าย จะมีแจ้งมาเลยนะครับหมายเลขโทรศัพท์นี่ครับแล้วก็มีชื่อนะที่ผมปิดนะเนี่ยชื่อคนเนี้ยในกอเนี่ยคนที่นำท่านไปพบท่านทักษิณครับ นะครับ แล้วพี่ก็ตอบไปโทรคุยกันแล้วเรียบร้อยก็ให้เบอร์มานี่ใช่ไหมฮะ จะไปพบยังไงผมก็ตอบไปโทรคุยแล้วเรียบร้อยแล้วท่านบอกมีอะไรให้ฝากชัยวัฒน์ไปพี่ฝากให้ดูเด็กนะ ต้องกราบขอโทษด้วยครับไม่ได้ไปกับท่านพอดีไอ้คนที่ประสานติดต่อบอกมีติดธุระนะครับไม่ได้ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักฐานเบื้องต้นใช่ไหมฮะครั้งแรก นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกาปี6ที่ผมไปพบกับคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ครั้งที่2เมื่อกุมภา นะครับ เมื่อกุมภาปีนี้ วันที่7เดือน1ปีนี้นะครับ คนที่ติดต่ออะไรเนี่ยก็ไลน์ก็มาหาผมจะขออนุญาตไปพบท่าน วันเวลาใดครับ คือจะมาขอพบผมนะเพราะอะไรมี SMS จากท่านนายกปูมาครับ ผมก็บอกว่า9เช้าหรือ10ทั้งวันครับ ครับ ก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าขออนุญาตไปพบ ผมก็ตอบครับนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ นะส่งไลน์หนังสือถอนเรื่อง ร้องเรียนที่ผมเคยร้องเรียนนายกเศรษฐาไปยังปปช.นะกรณีแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็ทำหนังสือ ถอนเรื่องส่งมาให้ผมเลย นะครับส่งมาให้ผมเพื่อให้ผมช่วยลงนามถอนเรื่องหน่อยนะครับ นะก็ทำหนังสือผมมานะครับช่วงนั้นผมก็ยัง7ท่านดูระยะห่างใน7ทับวันเดือน1แล้วต่อมาก็22เดือน1ก็มีระยะอย่าง นะครับผมยังไม่ได้เซ็น ไปนะครับ ก็ผมก็ไลน์ไปอย่าไปคุยกับท่านอีกก่อนจะกลับบ้านหมายความว่าอย่าไปคุยกับท่านนายกทักษิณก่อนที่จะกลับบ้านนะ เราจะประสานให้ครับ ไอ้นี่ก็ทวงมาท่านเซ็นหนังสือส่งปปช.ยังครับ ผมก็บอกว่าก็จะไปคุยเรื่องนี้แหละ นะครับคุยกับนายกทักษิณเรื่องคุณเศรษฐาด้วยอะไรอะไรด้วย ครับผมครับ พอดีท่านน่าจะยุ่งผมโทรหาท่านไม่ได้หมายก็ถึงผมนะท่านสะดวกวันไหน แต่ไปท่านเดียวนะครับ คือครั้งที่แล้วครั้งแรกเนี่ยผมไม่ได้ไปคนเดียวนะ ผมไปสองคน นะครับ ผมไปสองคน นะเพราะฉะนั้นผมไม่ใช่พยานปากเดียวนะมีพยานอื่นอีกด้วย นะครับดีตอนนี้เขาก็เน้นว่าพอดีท่านน่าจะยุ่งผมโทรหาท่านไม่ได้ท่านสะดวกไปแต่ท่านไปเดียวท่านไปคนเดียวนะครับ นะ แล้วก็แจ้งมาวันเสาร์ที่10 กุมภาพันธ์เวลา 10 นาฬิกานะคะ อันนี้เป็นผู้หญิงนัดไว้แบบนี้เราก็ครับนะครับ ก็ไปโรงพยาบาลพอวันที่1เดือน2ใช่ไหมไปโรงพยาบาลตำรวจอาทิตย์ที่4 กุมภาพันธ์ 10 นาฬิกาผมก็ครับ ผมไปรับท่านที่บ้านนะครับ สุดท้ายก็พรุ่งนี้มารับ9 โมงเช้าได้ไหมไม่อยากให้เด็กรู้ว่าไปไหนนะครับ นะแล้วผมก็ไป2 คนอีกนะครับ ครับ นะ โชว์หนังสือเหรอฮะ นะ เปิดนะเดี๋ยวผมเปิดเอง เปิดนี่เอาวันที่เลยดีกว่านี่นะ ตรงนี้เสาร์ที่10อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวดิ
คนที่แชทมาหาท่านอ่ะ
กำ ลังนี่อยู่นี่ไงกำลังนี่อยู่คุณเอาทีเดียวได้ไง เมื่อกี้เดือน เมื่อกี้เดือน มกรากุมภานะครับ นะฮะ ก็ขอให้ถ่ายให้เขาขอถ่ายไงผมก็ยกถ่ายให้
ไม่ท่านเสรีค่ะ อันนี้จะยืนยันว่า
คนที่ส่งข้อความมาบอกท่านเนี่ย
นี่จะให้ผมทำทีเดียวเหรอให้ผมเขาขอถ่ายให้ผมถ่ายให้เขาก่อนที่ฮะเดี๋ยวที่ให้ถ่ายเสร็จซะก่อน เดี๋ยวก่อนที่ ให้ถ่ายเสร็จซะก่อนที่ เห็นไหมเลขโทรศัพท์ผมปิดไว้ชื่อคนผมก็ปิดไว้ นะครับ อ่ะทางนี้ครับ
ค่ะ
อ่ะ
คนที่แจ้งท่านว่ามี SMS จากท่านนายกปูมานี่คือใครคะท่านพอจะเปิดเผยได้ไหมคะ
เอ้ยยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวถึงเวลาให้การมันก็เปิดที่ว่า คนเป็นใครก็ผมยังปิดชื่อไว้แล้วถามผมได้ไงเรา นะครับ
มีคนสงสัยประชาชนก็อยากรู้ประเด็นนี้แหละค่ะ
อุ้ย
ว่าใครเป็นคนติดต่อ
ก็ควรจะรู้ว่ายังปิดอยู่
แล้วนานไหมคะกว่าจะเปิดเพราะว่าประชาชนก็จะอยากจะรู้เร็วๆเหมือนดูหนังแล้วก็อยากดูม้วนเดียวจบ
ก็ยังไม่ถึงเวลาอย่างนี้ผมจะสังเกตว่าผมยังไม่ได้พูดเลยคุณทักษิณมีอาการเป็นไง ไปถึงในห้องชกเตะกระสอบโชว์ผมหรือเปล่าหรือว่านอนป่วย
อย่างนั้นอธิบาย
งั้นต่อเลยค่ะถ้าอย่างนั้น
งั้นอธิบาย
หรือ
ต่อ
ใช่
นอน
เลยค่ะ
ไหมคะ
ป่วยอย่างเงี้ยนะใช่ไหม
มันจะเครียดแล้วมันจะไม่ทันข่าวทั้งหมดค่ะท่านประชาชนก็รู้อยู่อ่ะงั้นท่านต่อเลยสภาพคุณทักษิณค่ะ
เอ้ย ก็แค่นี้แหละ หนั งใจเย็นๆใจเย็น
สภาพของทักษิณค่ะ
ท่านเสรีคะท่านเสรีเอาแชทมาเปิดแบบนี้ท่านเสรี
นะครับ
ไม่กลัวว่าต่อไปจะสานสัมพันธ์กับคุณทักษิณไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้กลัวไหมคะ
แล้วมันถึงเวลาที่ยังไงล่ะ
แสดงว่าท่านตัดสินใจแล้วว่าถึงเวลาแล้วที่จะตัด
ก็คุณไม่รู้เหรอขั้นตอนเนี่ย ผมพูดเมื่อ2 เดือน3 เดือนก่อนพูดแค่ไปเยี่ยม ใช่ไหมก็ไม่สนใจ นะ อ่ะ พูดต่อมารายการของ Workpoint คุณทักษิณบอกจะไม่เอาตระกูลวงสุวรรณ ก็ไม่ใส่ใจ ใช่ไหมวันนี้ผมก็เปิดหลักฐานว่าผมไปเยี่ยมจริงๆ ก็ใส่ใจไหม
ใส่ใจแล้วค่ะ
ไม่ใส่ใจเดี๋ยว มันก็จะหมดตามมาทีหลังที่ใจเย็นนะ
ข่าวจะเข้าแล้วค่ะท่านขา
มันต้องเป็นขั้นตอน ยัง
ข่าวจะเข้าแล้วอีกนิดเดียว
ไม่ถึงเวลาเดี๋ยวให้เขาโต้มาก่อน
อาการคุณทักษิณที่ชั้น 14
นะยังไม่พูด
อาการค่ะ แปลว่าวันนี้จะพูดไหมคะ
แต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าเตะ
ไม่พูด
แปลว่าจะเป็น
แล้ว
step ทีละ step ไม่เหมือนซีรีส์ให้ติดตาม
ใช่ใช่ใช่
แข็งแรง
ใช่
เหมือนลุงป้อมที่บอกว่าจะมีซีรีส์1
หรือป่วย
2 3แบบเดียวกันใช่ไหมคะ
ก็คุณก็แหมคุณต้องรู้สิแหมผมระดับนี้ขนาดนี้จะปล่อยอะไรจะไปทีละนิดนิดสิ
แล้วถ้าข่าวออกไปวันนี้แล้วถ้ามี การติดต่อทาบทามมาใหม่ว่าท่านเสรีหยุดก่อนเดี๋ยวโอกาสถ้าอุ๊งอิ๊งสองจะมีการเชิญเทียบเชิญเข้าไปใหม่จะกลับไปไหมครับ
เดี๋ยวไปเข้าร่วมรัฐบาลแล้ว
โอ้ผมแถลงข่าวผมก็พูดไปแล้วไงว่าผมไม่เอาแล้ว
แสดงว่า
ไม่มีความจำเป็น
ไม่จะไม่ตระบัดสัตย์เหมือนกับพรรคอื่นๆใช่ไหมครับเหมือนคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวที่ นี่ผมไม่ได้พูด ผมจะร่วมไม่ร่วมนะผมยังไม่นั่นเลยผมบอกผมถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลเข้าใจไหมถ้าคุณไปฟังข่าวก่อนหน้านี้นะ ผมก็บอกผมไม่ใส่ใจนะผมเนี่ย ไปที่ไหนนะ คุณเราเอารองนายกรัฐมนตรีมาเทียบกับผมสิ หรือเอานายกมาเทียบกับผมสิคนจะศรัทธาใครมากกว่ากัน นะ คุณลงไม่ได้ลงไปคุณไม่รู้หรอกนะ ประชาชนเขาโอเคกับผมทั้งนั้นน่ะเพียงแต่ว่ามันถึงเวลามันเงินอย่างเดียวเข้าใจไหมประเทศไทยมันอยู่แค่นี้ไอ้เกียรติยศศักดิ์ศรีผมไม่ด้อยกว่าใครหรอก
การพูดคุย
แค่นี้ผมก็ เยอะแยะแล้วนะภูมิใจแล้วนะ
เปิดเผยได้
ไปที่ไหนคน
แปลว่า
ไหมคะ
ก็พบ
ค่ะ
เปิดเผยได้ไหมคะว่าตอนที่ไปคุยสองครั้งนี่คุยกันเรื่องอะไรบ้าง
จากนี้หัน
เปิดเผยได้วันนี้ได้ไหมคะ
นะ ใจเย็นๆดิใจเย็น
เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง
งั้นวันนี้ก็คือแค่ว่าจะบอกว่าหันหลังให้คุณทักษิณแล้วใช่ไหมคะ
ๆใจเย็น ใช่ใช่
จะมี
ก็คือติดต่อมาก็หมดเวลาแล้วณวันนี้
ก็หมดเวลาแล้วเนี่ย
ที่
นะครับ
มีกระแสว่าจะนำข้อมูลหลักฐานอะไรต่างๆไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐอันนี้เป็นจริงหรือเปล่าครับ
ใครพลังประชารัฐป้อมกับผมไปกันด้วยกันได้เหรอ
มันมีกระแสออกมา
เฮ้ยก็แล้วคุณไปเชื่อกระแสได้ไงเรา
ว่า
นะไม่มีมันคนละอย่างเลย นะก็ผมไม่เอาคณะปฏิวัติตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วผมจะไปนั่นได้ไง ใช่ไหม
วันนี้ที่มีการเปิดเผยเอกสารคือจะรอสายตรงจากคุณทักษิณไหมคะ
ไม่ต้องรอแล้วเปิดเผยนี่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงกับผมแล้วเนี่ยนะ อย่างดีเขาก็ทำลายพรรค พลังประชารัฐทำลายพรรคประชาธิปัตย์ทำลายพรรคไทยสร้างไทยมันสูญพันธุ์ใช่ไหมอย่างดีก็ทำให้พรรคผมสูญพันธุ์ผมก็มีแค่หนึ่งเดียวมันจะไปแค่ไหนอ่ะ มันก็ไปครึ่งหนึ่ง
วันนี้ไม่ได้เป็นการทำราคาค่าตัวใช่ไหมครับ
อะไรนะ
ไม่ได้เป็นการสร้างมูลค่าค่าตัวของตัวเอง
ไม่มีนะค่าตัวผมเหลือก็เยอะก็ประยุทธ์ให้ผม300 ล้านน่ะนะ ให้เป็นรองนายกผมยังไม่เอาแล้ว ไอ้นี่มันให้อะไรผมล่ะก็ไม่ได้ให้อะไรถูกไหม
หรือว่าจะเป็นการรอรับข้อเสนอรองนายกรัฐมนตรีที่จะไปคุมฝ่ายความมั่นคงไหมคะ
ไม่ได้ ก็ไปก็โง่สิ มาถึงขั้นนี้แล้วคุณคิดกันให้เป็น นะ
คือจะไปถ้ามีการติดต่อมาหลังจากนี้ก็จะปฏิเสธแล้วใช่ไหมคะ
ก็เดินมาขนาดนี้แล้วมันก็ลบกันท่าเดียวแล้วมันจะไปนั่นอะไรแล้ว
นับเป็นการตัดความสัมพันธ์กันเลยไหมครับ
แน่นอน
ก็คือเหมือนการเปิดหลักฐานแชทในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อเป็นเกมการต่อรอง
ก็บอกแล้วคบมา50 ปียังทำได้แค่นี้มันจะคบต่อไปทำไมวะเนี่ย
ตัดสัมพันธ์แต่ไม่ได้เปิดศึกใช่ไหมครับ
ฮะ ไหนนะ
ไม่ได้เปิดศึกใช่ไหมครับ
โอ้โถเดี๋ยวคุณดูขั้นตอนต่อไปที่มันยังไม่ถึงเวลาเนี่ย
แสดงว่าจากนี้จะสนุกซีรีส์ยาวเลยใช่ไหมคะเป็นตอนๆไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
ใช่
นานไหมคะกว่าหนังเรื่องนี้จะจบ
กว่าจะจบ
โอ้เดี๋ยวคุณก็ดูดิ
กี่ตอน
คุณก็ดูดิว่าคนในสังคมเขาจะคิดยังไงเขาอยากจะให้เสรีทำยังไงปปช.ที่รับเรื่องนี้ที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้เขาจะเชิญผมไปให้การไหมนะเรื่องรายละเอียดบางเรื่องมันยังไม่ควรจะเปิดเผยใช่ไหมเพราะเดี๋ยวมันจะติดคุกกันหมดตั้งแต่ทวีสอดส่องเรื่อยลงมาเรื่อยน่ะอธิบดีราชทัณฑ์นะ ผู้บัญชาการเรือนจำผู้แพทย์ใหญ่ตำรวจอะไรเดี๋ยวมันจะติดคุกกันงั้นใจเย็นๆ
อย่างข้อมูลของคณะกรรมการสิทธิ์ที่ยื่นกับปปชในเรื่องการลางานป่วยของคุณทักษิณเนี่ย ตรงนี้ท่านจะไปเติมข้อมูลให้ไหมคะ หรือว่าท่านจะไปยื่นเอง หรือว่ารอให้ปปช เรียกไป
โอ้
ให้ข้อมูล
ผมรอเวลาคณะกรรมการสิทธิ์อย่าไปพูดเลยทำงานไม่ค่อยเป็นหรอก นะ
หนังภาคนี้เป็นภาคแรก พอจะมีไตเติ้ลภาคสองไหมคะ
เดี๋ยวก็มีใจเย็นนะเดี๋ยวคุณไม่มีงานทำเดี๋ยวคุณตกงาน
โอเคค่ะ โอเค